สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมารีวิวกล่องใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับผม จริงๆแล้วเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ อ่า ผมซื้อมาจาก Mr.DIY นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ถือว่าคุ้มมากครับผม ก็ อ่า เริ่มจากผมเนี่ยอยากได้กล่องใส่เครื่องมือตกปลานะครับ ที่มีขนาดใหญ่ที่แบบ ดูแข็งแรงตัวล็อกดีตัวหิ้วดีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตัวเก่าผมเนี่ยตัวหิ้วมันมันแตกนะครับ ซื้อแบบเป็นกล่องตกปลาโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ก็ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทได้ขนาดนี้เนี่ย ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ นี่คือขนาด ของ กล่องใบนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาลองแกะดูนะครับผม ดูข้างบนก่อน ข้างบนเป็น ที่ใส่ เป็นช่องพลาสติกใส มีสามจุด ใส่พวกลูกหมุนใส่กิ๊บใส่ตะกั่วได้ครับ เหมาะเลย ที่หิ้วคือแข็งแรงอะ นี้ไม่ได้มารีวิวหรือได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ คือ คือชอบที่แบบ มันตอบโจทย์มากฮะ ก็เลยมาทำรีวิวไว้ครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะไป ซื้อหานะครับ ตัวล็อกสองชั้นนะครับ ข้างใน พิงขอพิงกระแพงอ่า นี่ก็เป็นช่องใส่ ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ คือเอาตะกร้อวางแนวนอนนี่คือได้นะ ข้างล่าง ข้างล่างคือลึกเลยอ่ะ เนี่ย เยี่ยมเลย คือผมพอใจมากเลยอ่ะ ในราคา สองร้อยห้าสิบ นะ ไอตัว สามร้อย ก็มี แต่ว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง สวยด้วยนะ คือเป็นกล่องใส่เครื่องมือที่ใส่อุปกรณ์เบ็ดได้อะเรามาแบบดัดแปลง โอเค ถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปหาดูที่ Mr.DIY ได้นะครับผม พอของใส่เสร็จเรียบร้อยก็สวยงามเลยครับ ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะเลยนะฮะ ก็จะมี ข้างล่างนี้เปิดขึ้นเนี่ย อ่า ผมยังไม่ได้ใส่ของลงไปนะฮะ ก็จะมีตรงนั้นอีก ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ หยิบสะดวกด้วย มี พลาสติกใส มีช่องตรงนี้ นี่มี ตรงนี้อีก โอ้โห ชอบเลยครับ อันนี้คือข้างในกล่องนะครับ ยังเหลือพื้นที่เยอะ แล้วก็มีตัวนี้อีกนะ โอ้โห คือ เยี่ยมมากเลยนะครับ
ท่านใดชอบคลิปรีวิวก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ